สวัสดีครับพี่น้องครับพูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ วันนี้ ยังอยู่กับ สายขุนอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องนะเพราะว่า รู้สึกว่า พี่น้อง ให้ความสนใจแล้วก็ให้การตอบรับ นะครับกับหลายๆคลิปที่ผ่านมาที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการ ขุนวัวนะครับ วันนี้ผมก็เลย ยังอยู่ที่ ฟาร์มวัวขุน นะครับในระยองอีกฟาร์มหนึ่ง นะครับฟาร์มนี้ เลี้ยงเป็นแค่อาชีพเสริมนะครับเห็นพี่แกบอกว่าเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็คือพี่เขารับเหมาก่อสร้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เขามีวิธีการเลี้ยงมีวิธีการขุน แบบไหนแตกต่างจากฟาร์มอื่นหรือเปล่า นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อนิทัศน์ครับ
ครับผม
กระปูก็ได้ครับผม
ครับผม พิกัดที่นี่พี่
อยู่อำเภอบ้านค่ายครับ
ครับ
เป็นเขตตำบลบ้านค่ายครับ
อำเภอบ้านค่ายจังหวัด
จังหวัดระยอง
ระยองนะครับพี่น้องครับ <coughs> พี่เริ่มมากี่ปีแล้วเลี้ยงวัว
จริงๆผมเลี้ยงมา10 กว่าปีแล้วฮะ
ครับ ตอนนี้ มีทั้งหมดกี่ตัวครับผม
ตอนนี้มี59ตัว
59ตัว
ครับ
วิธีการเลี้ยงของเราเป็นแบบไหนพี่
คือหลักๆผมจะเป็นเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับ อย่างชุดนี้ฮะจะเป็นแม่พันธุ์เลี้ยงต้นน้ำครับ
เลี้ยง แม่พันธุ์ต้นน้ำนะครับแล้วก็
ครับผม
เอาลู
ครับเอาลู
กไปขุน
กส่งให้กับสุรสิงห์ฟาร์มที่บ้านค่าย
เอาลูกส่งให้กับสุรสิงห์ฟาร์มนะครับ
ครับ
เนี่ย ประมาณ60ตัว นะครับพี่น้องครับยาวไปนู่นนะครับแล้วก็มีโซนแม่พันธุ์ก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ทีนี้ พี่น้องสนใจหลายๆคน หลายๆคลิปที่ ผมปล่อยออกไปเนี่ย ก็คือ ในเรื่องของอาหารการกินนะครับที่นี่เราใช้อะไรบ้างพี่
ของผมแม่วัวเป็นหลักเลยก็คือผมใช้หญ้าครับเป็นหญ้าแพงโกล่า
ครับปลูกเอง
ของเราปลูกเองครับผม
ประมาณกี่ไร่
50 ไร่ครับ
พอไหมฮะ
พอครับ
พอสำหรับวัว60ตัว
พอครับ
ก็คือ
เหลือเฟือ
เราให้สดหรือให้เป็นแห้ง
ผมตัดสดให้กินทุกวันฮะ
ตัดสดกินทุกวัน
ครับ
ที่นี่ลดต้นทุนโดยการมีแปลงหญ้าแพงโกล่าประมาณ50ไร่นะพี่น้องนะ นอกจากแพงโกล่าแล้วเรายังมีอะไรอีกฮะ
ก็มีเนเปียบ้าง
ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็อันนี้เป็นเปลือกมันล้าง
ตรงนี้คือ เปลือกมันล้างนี่ก็คือเป็นเสริมใช่ไหม
เป็นเสริมสำหรับวัวขุนบางส่วนแล้วก็ลูกวัว
ครับ
ครับแล้วก็แม่วัวที่บางตัวที่มันทรุดโทรม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูวิธีการผสมอาหารนะครับพี่น้องนะ
ครับ ครับ
นี่เป็นกระบะสำหรับผสมอาหารนะครับเดี๋ยวฮะตรงในนี้เรามีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะเป็นเปลือกมันล้าง
ในกระบะเนี่ยฮะ เปลือกมันล้างครับแล้วก็อะไรอีกฮะ
ครับ แล้วก็ที่ใส่ไปก่อนก็จะเป็นหัวอาหาร
หัว
อาหารข้น
เดี๋ยวนะเปลือกมันล้างประมาณกี่กิโลได้ตวงไหม
เอา ไม่ได้ชั่งฮะก็คือกะเอา
ไม่ได้ช่างกี่บุ้งกี่
กะเอา
ประมาณ9บุ้งกี่นะครับแล้วก็หัวอาหารประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ครึ่งถังสีนี้
ครึ่ง ครึ่งถังครับ
อะไรครับต่อไปอันนี้คือหัวอาหารเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็มีอะไรอีกฮะ
อันนี้เป็นกากปลา
อันนี้กากปาล์มนะครับ
ถังนึง
กากปาล์ม1ถังนะพี่น้องนะนี่เทเลย ครับแล้วมีอะไรอีกฮะ
ตรงนู้นก็จะเป็น เขาเรียกว่ากากของข้าวโพด
ครับครับผม
ข้าวโพด
อันนี้ฮะประมาณ1ถัง
จะเป็นกากข้าวโพด
ครับ
กากมันสำปะหลัง
ครับแล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้นะฮะโดยการเนี่ยฮะจอบ พวกบ้านๆเรานี่ฮะมีอุปกรณ์แบบไหนก็ใช้ได้หมด
ครับ ครับ
สำหรับวัวกี่ตัวพี่เนี่ยกระบะเนี่ย
ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุด ลูกวัว
ครับ
ครับแล้วก็สำหรับวัวขุนก็จะอีกกระบะนึง วันหนึ่งประมาณ 4กระบะ
อ๋อ ลูกวัวเรากี่ตัวนี่ตรงนี้ ที่กิน
ลูกวัว20 กว่าตัว
20กว่าตัวนี่คือ1มื้อใช่ไหม
หนึ่งมือครับ
เราให้ <coughs> เราให้รวมกันหรือว่าให้แยกเวลาเราให้
ให้แยกก็คือให้เขามุดมากินได้
อ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูนะพี่น้องนะมันมีคล้ายๆคอกอนุบาลสำหรับวัวเล็กนะครับโดยที่วัวใหญ่ไม่สามารถเข้ามารบกวนการกินของเขาได้
ครับ
เนี่ยครับ คลุกเคล้าแบบนี้นานไหมผสมแบบนี้ฮะ
แป๊บหนึ่ง 2-3 รอบครับ
แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ให้ได้เลยใช่ไหม
ก็เอาไปเทใส่รางให้ได้เลย
พี่พาผมไปดูหน่อยว่าให้ตรงไหน
ครับ
ครับผมตามพี่ไปเลยครับพี่น้องครับนี่ฮะ สำหรับ เมื่อกี้ก็คือสำหรับวัวเด็ก วัวเล็กนะครับ
ครับ
คือตรงนี้ใช่ไหมพี่
อันนั้นสำหรับอนุบาลก็คือโซนนู้นแต่ก็ให้ด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ ให้ด้วยกัน
ครับอันนี้
ตรงนี้ประมาณคร่าวๆกี่ตัวเนี่ยพี่
จะ ตรงนี้เหรอฮะตรงนี้10
ครับ
ตัวครับ
ประมาณ10ตัว
ครับก็จะเป็นวัวที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็วัวหย่านม ดึงออกมาแยก
วัวหย่านมวัวที่ยังไม่อ้วนดีก็จะเสริมพวกนี้เข้าไปหน่อย
ครับครับไม่ ครับ
แต่หลักๆก็คือ หลักๆก็คือแพงโกล่าเนาะ
ครับครับ
ก็ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับแพงโกล่า
ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกวัวลูกวัวฮะที่ยังไม่หย่านม
ครับ นี่ฮะ อย่างที่ผมบอกนั่นนะครับใคร อยากจะลอกเลียนแบบก็ได้เห็นช่องตรงนั้นไหมพี่น้องนะตรงนั้นก็คือสำหรับให้วัวเล็กเข้าลอดเข้ามากินอาหารเสริมครับนอกเหนือจากหญ้า วัวใหญ่ไม่สามารถเข้ามารบกวนเวลากินของเขาได้ก็จะทำให้วัว กินอาหารได้เต็มที่นะครับแล้วก็ ก็จะทำให้โตไวอ้วนไวขึ้นนะครับพี่น้องครับโซนนี้คืออะไรพี่เนี่ย
ส่วนนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันฮะเขาจะเข้าได้ทั้งสองช่องฮะ
อ๋อเป็นโซนแม่พันธุ์ครับ
เผื่อมีรังแกกัน ตัวที่แข็งแรงก็จะไปอยู่โซนนู้น
ครับครับครับ
ตัวที่ไม่แข็งแรงก็จะวิ่งหนีมาโซนนี้ประมาณหนีได้ครับเขาหนี
<laughs> อ๋อโอเคโอเคครับเข้าใจ แล้วฝั่งนี้แหละพี่เนี่ยสวยๆอย่างนี้เนี่ย
ฝั่งนี้เป็นวัวอันนี้ แยกออกมา
ครับ
แยกมาไว้ขุนฮะ
ติดเบอร์หูนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ ขุนส่งสหกรณ์เครือข่ายโคเนื้อครับ
ครับผม
ครับเป็นแม่พันธุ์ที่ผสมไม่ติด
อ๋อ
หลายรอบแล้วไม่ติด
แต่เขาเคยมีลูกใช่ไหม
เคยมีฮะ
เคยมีลูกแล้วแต่หลังๆมาผสมไม่ค่อยติด
ครับ
เราก็เลยปลดระวางเอามาทำงัวขุน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เป็นตัวเมียนะ
ครับ
มีพี่น้องมี FC ทักมาในคลิปที่แล้วว่า ขุนตัวเมียด้วยหรือก็เนี่ยฮะเหตุผลที่ต้องขุนตัวเมียก็เพราะว่าเขาให้ลูกไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องเอามาเป็นงัวขุนแทนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ประมาณกี่กิโลแล้วพี่เนี่ย
ตัวนี้500 โลฮะ
ประมาณ500โลเราอยากได้กี่กิโลฮะ
ก็ต้องขุนปีหนึ่งอะฮะนี่เพิ่งขุนได้2 เดือน
อ๋อเพิ่งเริ่มขุนโอบอีกปีหนึ่งนี่
น่าจะไป
คาดว่าน้ำหนักน่าจะขึ้นถึง7ไหม
น่าจะได้ฮะครับ 700-800
700 นะ ครับผมว่าหุ่
ครับ
นเขาได้นะร่างกายเขาได้น่าจะถึง700โล
ครับน่าจะ 700
ครับ แล้วทางนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้เป็นลำปีผมแยกมาแผลขาเขายังไม่หายก็เลยยังไม่ได้ปล่อยเข้าคอก
อ๋อ ไหนฮะ
เวลาตุ่มแตก ขามันจะเป็นแผลใหญ่เลยฮะแผลนะขาข้างเนี้ย เริ่มดีขึ้นแล้วฮะแต่ว่ายังไม่หายดีผมเลยยังไม่ได้ปล่อย
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ก็ดีขึ้นแล้วนะครับนะ
ครับ
คงไม่หนักหนาอะไรแล้วนะครับนะ
ครับ
ขอให้หายไวๆครับผม เดี๋ยวพาไปดู ตัวนู้นหน่อย
ครับ
ตรงนี้ตัวนี้ขายแล้ว
ครับตัวนี้เดี๋ยวลูกค้ามาเอา
อ่า ครับตัวนี้ขายแล้วนะ
ประมาณวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมขายแล้วสองตัวนี้แหละฮะ
สองตัวนี้ก็เตรียมส่ง สุรสิงห์ฟาร์มฮะ
ครับใกล้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใกล้แล้วฮะตัวนี้200 250 โลตัวนู้น280
อ๋อ
ประมา 300 โล
ครับครับครับใกล้เห็นตังค์แล้วนะพี่น้องนะ ตัวนี้ก็ขายแล้วเหมือนกัน
ครับครับ
นี่ฮะที่ผมสะดุดคือตัวนี้เอาชัดๆหน่อยแม่เขาเป็นใคร
ครับ แม่เขาก็เป็นชาโลเล่ฮะเป็นชาโลเล่เลือด 50
เป็นพันธุ์อะไร ครับ ครับชาโลเล่50ผสมกับพ่อ
พ่อเท็กซัสลองฮอน
ออกมาเป็นตัวนี้นะพี่น้องนะ
ครับครับ
ดูสีดูลาย
ก็สวยดีเหมือนกันนะ
ครับผมเนี่ยฮะ คล้ายๆแฟนซีแต่ไม่ใช่นะ
ครับ ครับก็
ไม่ใช่วัวแฟนซีนะ
ครับใจก็อยากจะทำแฟนซีนะฮะแต่ว่าเรา ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวไปทับตัวอื่น
อ่าครับเนี่ยครับก็เลยเอามาขุนลองดู
ก็เราเอามาขุนลองดูครับ
อ่า เราส่งที่ไหนไซส์นี้
ส่งสหกรณ์เหมือนกัน
ส่งสหกรณ์เหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ยืนนานยังยืนขุนนานหรือยัง
เพิ่งได้2 เดือนเหมือนกัน
เพิ่งได้2 เดือนเหมือนกัน
น้ำหนักตอนขุนก็380 โล
ตอนเนี้ยเคยจ้างไหม
2 เดือนมายังไม่ได้ชั่งเลยครับ
อ๋อครับเนี่ยฮะ นี่ครับ เห็นบอกว่าเลี้ยงมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
แรกๆเลยเราเลี้ยงแบบไหน
ก็เลี้ยงแบบเพลินๆฮะ
เลี้ยงแบบเล่นๆธรรมดาบ้านๆกี่ตัวแรกๆกี่ตัว
เลี้ยงแบบ ครับ ครับเอาขี้มา เลี้ยงแรกๆเลยก็20 ตัวฮะ
20ตัว
แล้วก็คงไว้ที่20ไว้นานเลยฮะครับ
ครับ ครับเอาขี้ไปไหนนะเมื่อกี้
ก็ขี้ใส่ต้นไม้เมื่อก่อนนี้ผมเป็นสวนเป็น
อืม
มีคูน้ำมีอะไรพวกนี้
ครับ
ครับตอนนี้ถมหมดแล้ว
อ่าครับ
ครับ
อ๋อแล้ว ยังไงถึงมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มหัวขุนทาจิมะเนี่ยครับ
อ๋อ ก็เกิดจากธกส เขามีโครงการโปรเจกต์เขาเรียกว่า Project Base
ครับ
ครับก็ให้ทุน
ครับ
ครับคนละ2 ล้าน
คนละ
ครับก็คือเราที่ไปเข้าเนี่ยแต่เขาให้100%เลยไง
ครับ
ครับ
เพราะเขาเลือกไหมเขาให้ใครยังไง
ก็เลือกฮะก็ต้องเป็นหนึ่งก็ต้องเป็นสมาชิกของกลุ่มทาจิมะ
ของกลุ่มก่อน หนึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มทาจิมะนะพี่น้องนะสอง
ครับ ครับ สองก็คือเลี้ยงวัวครับเลี้ยง
ต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงวัวอยู่แล้ว
แล้วก็มีความรู้ค่อนข้างคือผ่านการไปอบรม
ต้องไปอบรมด้วย
ไปเรียนรู้ ครับ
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 ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมหรือว่าพี่น้องที่ดูคลิปอยู่
ครับ
ไม่มีความรู้เลยวัวก็ยังไม่ได้เลี้ยงแต่อยากจะเข้ากลุ่มเขารับไหมพี่
จริงๆผมว่าต้องหาตัวเองก่อนนะพี่ที่จะเลี้ยงแบบไหนเพราะว่า มันเลี้ยงได้หลายแบบ
ครับ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำวัวสวยงาม
ครับครับ ครับ
วัวประกวดแล้วแต่ฮะผมว่าไปเรียนรู้ก่อนดีกว่าตอนนี้ของ
ครับ อืม
ที่กำแพงแสนเขาก็มีที่อบรมอยู่ครับ
ครับครับ
เขาเปิดทุกเดือนอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
พี่กำลังจะบอกว่าหาตัวเองให้เจอก่อน
ครับก็เราจะไปสาย
ว่าชอบทางไหนแน่ๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าอยากจะมาสายขุนจริงๆก็
ครับ
มีหลายที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหลายที่เนาะ
มีหลายแบบครับผม
แล้วแต่เขตพื้นที่ของพี่น้องนะครับนะ ว่าเราจะอยู่พื้นที่ไหนนะเราต้องการแบบ ขุนจริงๆหรือเปล่านะครับลองถามใจตัวเองดูก่อนนะแล้วก็ค่อยๆเข้าหาอย่างเงี้ยฮะอย่างที่ผมเข้ามาเนี่ยก็คือมาศึกษาหาความรู้ มาสอบถามนะแบบเนี้ยนะฮะไปฝากพี่น้อง นะครับ <coughs> เอาละครับพี่ <coughs> แล้วทีนี้เนี่ย ถามตรงๆเลย
ครับ
เราอยู่กับมันมันอยู่กับเราได้ไหม คือแบบมันเลี้ยงเราได้ไหม การเลี้ยงวัวเนี่ยพี่
เลี้ยงวัวอยู่ได้ครับพี่
อยู่ได้แน่
สำคัญคือหนึ่งก็คือลดต้นทุนให้มากสุด
ๆครับ
ต้นทุนต้องต่ำ
อ่า
ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างของพี่ที่ลดต้นทุนให้ต่ำลง
ผมว่า สำคัญนอกเหนือจาก ค่าตัวมันแล้วเนี่ยคือค่าอาหารเรียกว่าครึ่งครึ่งเลยนะฮะ
ครับ คือค่าอาหาร
ในการเลี้ยงครับผม
อย่างตัวมันเองเนี่ยเราเลือกซื้อที่ไหนวิธีการซื้อ ซื้อจากใคร
ถ้าผมซื้อนะก็ทั่วไปถ้าผมไปเจอผมก็ส่วนมากผมจะชอบซื้อแม่ลูก
อ่า
ครับแม่ลูกก็คือแม่เอามาปุ๊บเราก็ผสมเทียมได้เลยไง
ครับ
ครับ
เราดูตำหนิไหมที่ไม่ใช่วัวสวยงามเนี่ยเวลาเราไปซื้อเนี่ย
อ๋อ ดูหุ่นอย่างเดียวฮะดูทรงอย่างเดียว
ดูหุ่นดูโครงอย่างเดียว
ดูโครงไอ้สีไม่เกี่ยวเลยฮะ
สูงใหญ่สูงใหญ่ไว้ก่อนใช่ไหม
ก็ใช่ครับใช่ครับ
สูงใหญ่ไว้ก่อนนะครับ สีไม่เกี่ยว
สีไม่เกี่ยวครับ
นะ ขอให้เป็นสายนี้
ฮะ
จะต้องสูงใหญ่
ครับ
สีไม่ต้องนะครับ
ต้องเป็น
แล้ว
สาย มีเลือดชาโลเล่อยู่ประมาณ50%
ครับผมแล้วก็ต้องมีเลือดเล่อยู่ประมาณ 50%ด้วย
ครับ
นะครับนี่คือวิธีการเลือก ซื้อของพี่ปูนะครับ
ครับ
แล้วลดต้นทุนอย่างที่2เมื่อกี้บอกว่าอาหาร
ครับ
เราลดยังไงเราถูกกว่าที่อื่นยังไงพี่
หนึ่งก็คือเรามีหญ้าของเราเอง
อ่า
ก็ไม่ต้องซื้อครับผม
อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะพี่น้องนะก็คือว่า มีหญ้าแพงโกล่า50ไร่ นะครับเดี๋ยว
อีกสักพักก็เดี๋ยวก็คงมา
อาจจะเป็นคลิปหน้านะผมอาจจะพาไปดูไปเยี่ยมชมแปลงหญ้านะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ย <coughs> มีหญ้าสดให้วัวกินทุกวัน
มี
เป็นมื้อไหนบ้างพี่
ส่วนมากก็จะเป็นมื้อเย็น
มื้อเย็นมื้อเดียว
ครับมื้อเย็นมื้อเย็นแล้วก็มันจะเหลือเช้าแล้วก็เราก็ให้นิดนึง
อ๋อครับครับครับ
แล้วครับแล้วก็ให้แล้วก็ถ้าไม่พอก็มีฟาง
ครับ
เอาฟางให้
ครับ
ครับผม
อืม มีพี่น้องถามมาหลายคน วัว คอกแบบนี้ฮะมีวิธีป้องกันแมลงยังไงครับผมเห็นว่าไม่มีการกางมุ้งเนี่ยครับ พี่น้องฝากถามมาเยอะเหลือเกินว่าป้องกันแมลงยังไงพี่
ผมจุดยากันยุงช่วงหัวค่ำครับช่วงเย็นๆสัก6 โมงกว่าๆใช้เป็นยากันยุงเราธรรมดา
ยาจุดขด ของคนเนี่ยนะ
ใช่ๆยาจุดขดครับ
อ๋อ
ครับ
จุดเยอะไหมวันหนึ่ง
วันละสองกล่อง
วันละ2กล่องต้นทุนก็ประมาณ40
ครับ
บาท
40 บาท
อืม ครับครับครับ
แล้วช่วงเป็นลำปีก็จุดเยอะหน่อย
อ่า
ครับ
ครับแล้ว เรามีการพ่นไล่ฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้มีไหมพี่
ผมไม่ได้ฉีดเลยครับผมใช้เป็น EM ราดพื้นคอก ครับ
อ๋อครับผมที่นี่ไม่ได้ฉีดนะฮะแต่เป็น
ครับ
EM ราดพื้นคอก
ครับ
แล้วก็จุดยากันยุงตอนเย็นนะครับนะ
ครับ
อ่า ครับผม ครับ นี่นะฮะนะ ครับนี่คือสภาพ ของ พื้นที่ของฟาร์มนี้ก็เนี่ยฮะคอกโครง สวยๆเลยนะอันนี้ใครออกแบบให้พี่เนี่ย
ก็ทำเองครับออกแบบเอง
คอกเนี่ยฮะ เพราะพี่เป็น
ผู้รับเหมาอยู่แล้ว
โอ้โหผมไม่น่าถามเลย
<chuckles>
ไม่น่าถามผู้รับเหมาเลยว่าใครออกแบบให้นะครับเนี่ยฮะโดยใช้วัสดุที่
ครับ ส่วนมากก็จะเป็นเหล็กมือสองก็เยอะอยู่
เป็นเหล็กมือสองนี่ก็ลดต้นทุนได้ใช่ไหมราคาเกือบเท่าตัวแล้วมั้ง
ครับ ครับ อ่า
ต้นทุนนะฮะ
จริงๆมันกิโลละ25 บาท
ครับ
ราคาก็ใกล้เคียงกับเหล็กใหม่แต่ว่าเหล็กใหม่เราจะได้ไม่ชุบกัลวาไนซ์
อืม
เพราะว่าถ้าเราซื้อชั่งกิโลมันจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์
ครับผมเนี่ยฮะ
ครับตอน
คนมีความรู้ด้านนี้ก็จะหาได้ก็ลดต้นทุนลงไปอีกนะครับนะ
ลงไปได้
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอฝากกับพี่น้องชาววัวนะครับทั้งหลายนะครับว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่จะเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยหนึ่งให้นึกถึงต้นทุนไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราจะเหลือกำไรเยอะถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
เอาละครับถ้าใครสงสัย อะไรอยากจะโทรสอบถามพี่เบอร์อะไรนะครับ ครับ
081-289-3995 ครับ
ครับผมโอเคสำหรับวันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ปู
ครับ
มากๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับพี่น้องครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อีก <coughs> ไม่มากก็น้อยนะครับ ฟาร์มนู้นพี่น้องอาจจะได้ความรู้แบบหนึ่งมาฟาร์มนี้พี่น้องอาจจะได้ความรู้อีกแบบหนึ่งก็พยายาม เก็บ <coughs> เอาความรู้เก็บเอาประโยชน์ จากคลิปของพูดจาภาษาวัวเนี่ยครับเอาไปปรับปรุงเอาไปประยุกต์ใช้กับคอกของพี่น้องเองนะครับก็จะกลายเป็นว่าเรารู้ทุกเรื่องเลยนะครับก็จะกลายเป็นว่าเรามีความรู้แทบจะทุกด้านนะครับ เพราะว่า ผมเองเวลาทำคลิปก็บางคลิปเนี่ยก็จะได้ความรู้แบบนึงบางคลิปก็จะได้ความรู้อีกแบบนึงเพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ศึกษาแล้วก็ประยุกต์ใช้ปรับปรุงเอานะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากถึง <coughs> สายสวยงามสายหูนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ขอทำสายขุนอีกนิดนึงก่อน รับรองนะครับว่าถ้าเกิดว่า โรคของคนมันหายโรคของวัวมันหายเนี่ยรับรองผมจะพาไปเยี่ยม ฟาร์มใหญ่ๆนะครับชลบุรีพัทยาเนี่ยผมไปให้แน่นอนนะครับรออดใจรอสักนิดนึงตอนนี้ก็ขออยู่กับแถวแถวบ้านก็ไปก่อนนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พูดจาภาษาวัวได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ